ครับก่อนชมมวย คู่สามนะครับ ทางป๋าไฝครับฝากข่าวมาตีภูทรนะครับเสาร์ยี่สิบแปดพฤษภาคมนี้นะครับ ที่ สิริมงคลยิมนะครับ ตำบลลำผักกูดธัญบุรีปทุมธานีนะครับ ก็มี สิริมงคลครับเป็นโปรโมเตอร์ครับคู่เอกครับดูโตโต้สิงห์มรศักดิ์กับกระยางทองสอเทมณีคู่รองเพชรตะวันสอกุลวงศ์กับ เพชรนพนัยวินัยฮาร์ดแวร์นะครับเสาร์ยี่สิบแปดพฤษภาคมนี้นะครับมวยเริ่มชกหนึ่งทุ่มตรงนะครับก็ป๋าไฝครับคุณพ่อของสิริมงคลฝากมาคุณสาชัย ป๋าไฝเป็นเป็นเรียกว่าคนจัดมวยแล้วตอนนี้
ใช่ครับแล้วก็ จัดที่เวทีมวยสมณศักดิ์นะครับ
ค่ะแล้วก็วันที่หนึ่งนะคะมิถุนายนนี้นะคะก็จะพบมินิคอนเสิร์ตค่ะโตโน่แอนด์เดอะดักนะคะเริ่มกันตั้งแต่เวลาสองทุ่มค่ะชมฟรีนะคะที่สวนลุมไนท์บลาซ่านะคะรัชดาภิเษกแล้วก็วันเสาร์ที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะมินิคอนเสิร์ตเบลสุพลนะคะเริ่มก็เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ก่อเกียรตินะคะโปรดักชั่นขอเชิญชม วี เอ็ม ซี ค่ะเซเว่นแบรนด์นะคะคมชัดลึกศึกมวยโลกคู่เอกก็จะพบกับสามารถเล็กก่อเกียรติยิมค่ะพบกับยอดมวยชาวอินโดนีเซียโดมี่นะคะนานาเดเคเคบ้านะคะและการกลับมาอีกครั้งของบัวริมบึงค่ะมกรุงเทพธนบุรีก่อเกียรติยิมปะทะหมัดกับยอดลิลลี่นะคะสปปลาวค่ะพร้อมมวยคาดเชือกและมวยโลกค่ะถ่ายทอดสดนะคะที่สวนลุมไนท์บลาซ่าค่ะรัชดาภิเษกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
เอาละครับบนเวทีครับเปลี่ยนบรรยากาศมาชมมวยหญิงกันบ้างครับฝ่ายแดงน้องหมวยออกเกียรติยิมครับ ปุยซียิมครับวันนี้มาใช้ปุยซียิมจะเจอกับน้องทรายสาวบางระจันสิทธิ์คำนองนะครับ เป็นอดีตแชมเปี้ยนโลกของ ดับเบิลยู บี ซี นะครับคุณสารชัย
ครับ
นักชกสาวจาก นครราชสีมานะครับวัยสามสิบสองปี วันนี้เจอกับผู้ชกรุ่นน้องนะครับ
ครับ
อายุ ยี่สิบ ปีนะครับจากสายใหม่กรุงเทพมหานครนะครับ ซ้อมอยู่ที่กองทัพอากาศกรมชยนะครับ จากอากาศตรีนิธิแก้วเพชรเป็นผู้ควบคุมการฟิตซ้อมนะครับ
เป็น
ดาวรุ่งเจอกับ มวยมากประสบการณ์ครับ
กลับมาอีกครั้งนะครับน้องมวย วันนี้ก็ หมดยกแรกก่อนนะครับ
ค่ะมาตามต่อค่ะคุณช้าง ค่ะแล้ววันนี้
ชมกันต่อครับ
ค่ะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะคะปูนอินทรีค่ะคุณนาฏศิลป์เรือนแสงนะคะประธานกรรมการบริษัท วี เอ็ม ซี เซเว่น Brand ค่ะออโต้บิลจำกัดนะคะค่ะกุญแจและเครื่องมือช่างสารพัดช่างโซโลค่ะ ไปต่อบนเวทีเลยค่ะ
ก็ยังไงก็เสาร์นี้นะครับ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับป๋าไฝสิริมงคลคุณพ่อของสิริมงคล
ครับ
ฝากมานะครับชมมวยดีศึกดาวรุ่งสิริมงคลยิมบวกดาวรุ่งวินัยฮาร์ดแวร์นะครับ ที่เวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนสอนมวยไทยสากลสิงห์มรศักดิ์ยิมและก็สิริมงคลยิม
ค่ะ
ธัญบุรีปทุมธานีนะครับเริ่มชกหนึ่งทุ่มตรงนะครับก็ มวยมันๆครับสิบหกคู่ครับคุณสาชัยไปชมกันได้นะครับ
ฮะอย่าพลาดครับ จัดการันตีโดยป่าไฝนะครับ
ค่ะ
ครับ
และวันนี้นะคะมวยหญิงที่ชกกันนะคะโอ้นี่ดูบนเวทีรองเท้าค่ะรองเท้ามีปัญหานะคะ
อืม
ก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ค่ะแล้วคุณช้างแล้วมวยไทยเนี่ยไปโอลิมปิกนะมวยหญิงอ่ะเจ้าแสบอ่ะ
ใช่ครับ เจ้าแสบเปียวิไล
อืม
นะครับ
เป็นคนแรกในประเทศไทยนะคะ
ประวัติศาสตร์ครับเป็นนักชกประวัติศาสตร์
ค่ะ ก็มาเป็นกำลังใจให้นะคะ
ก็เรียกว่าวันนี้มากันเต็มนะครับและการ comeback ของน้องหมวยด้วยนะครับ
ค่ะ
ดีกรีอดีตแชมป์ ดับเบิลยู ซี แชมป์โลกนะครับ
ค่ะ
ดูครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วรองเท้าใส่กันต่อเลย
ค่ะ
แหมเรือเวทีไปพอสมควรเหมือนกันนะครับน้องหมวย
สี่ปีครับ
ครับ
ตอนนี้ก็
กลับมาอีกครั้ง
คันมือคันไม้ครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งในวัยสามสิบสองปีนะครับ เคยเป็นอดีตแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี ถือว่าเป็นนักชกชั้นแนวหน้าครับ ของมวยหญิงเมืองไทย ส่วนคู่ชกครับ วันนี้ ก็เคยชกกับคณิษฐามาแล้วนะ
ฮะ
อ่าน้อง น้องน้ำอ่าน้องทรายเนี่ยสาวบางระจันสิทธิ์ทำนองครับเคยชกกับคณิษฐามาแล้ว วันนี้มาเจอกับรุ่นพี่น้องหมวยครับ น้องหมวยเปิดเกม ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบัญชาเมฆนะครับ อัดขวา อัดซ้ายหมดยกครับหมดยก
ชมกันต่อนะครับ น้องหมวยน้องทราย
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะปูนอินทรีค่ะบริษัทแบ็กอัพประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำดื่มไซงอนนะคะคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดนะคะส่วนลุมไนท์พลาซ่าค่ะแล้วก็จะมีมินิคอนเสิร์ตนะคะในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะมินิคอนเสิร์ตโตโน่พบกับเดอะดักนะคะเริ่มกันสองทุ่มนะคะพร้อมทั้งวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมิถุนายนค่ะมินิคอนเสิร์ตค่ะเดอะเบลสุรพลนะคะสุพลค่ะนะคะเริ่มตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
บนเวทีเดินหน้าลุยนะครับทางด้าน น้องหมวย ไม่ว่าจะเลือกเวทีไปถึงสี่ปีก็ตามนะครับ แต่ยังเดินไล่เดินอัดอยู่ครับ มวยหญิงชกยกละสองนาทีนะครับ เดินอัดให้เขาอีกแล้วครับ โอ้โห ฟอร์มมาต้องเรียกฟอร์มกลับคืนมานะครับ สนิมอาจจะจับอยู่บ้าง แต่วันนี้เป็นการเรียก ฟอร์มเก่าๆกลับคืนมาอีกครั้งดีกรีระดับแชมป์โลกนะครับ แต่ทางด้านน้องหมวยนะครับ ดูครับ เดินเบียด ฟอร์มเก่าๆยังมีอยู่ครับ นี่คลุกวงในดูบ้าง ดูครับน้องทรายก็โต้กลับมา มีจังหวะหนึ่ง อ้าว เดิน โอ้โหฮุกขวาซ้ายเข้าไปอีกครับ ดู หมดยกครับ
ตราบใดที่ผมยังเป็นประธานมูลนิธินี่ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้วเราก็ไม่ได้ให้การเมืองนี่เข้ามาหาเสียงที่นี่นะฮะเพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับมูลนิธิไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดกับการเมือง
ครับ อ่ะตอนนี้ ครับ ครับ ตอนนี้พักไปชมมวยก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ
ถ้ามา
อ่ะ มาลุ้นกันต่อนะครับ
เดินหน้าต่อนะครับทางด้านน้องหมวยครับ มีล็อกไว้ก่อน มีจังหวะก็ใส่เข้าไปแล้วครับ เหลือเวทีไปนานทีเดียวครับโอ้โห แต่จะ เรียกฟอร์มคืนกลับมาได้ขนาดไหนครับ เอาละครับเร่งเครื่องอีกแล้ว โอ้โห เดิน การแยกออกมาก่อนครับ มาช่วงนี้ รอจังหวะอยู่ครับน้องหมวย ฝีมือนี่ยังครบเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ดีกรีนี่ติดทั้งทีมชาติเป็นแชมป์โลกนะครับ ดับเบิลยู บี ซี โอ้โห เดินขยับเข้าไปอีกครับ เกมเนี่ยจะเป็นเกมยืดเยื้อแล้วเพราะต้องเคาะสนิมกลับมาก่อนนะครับน้องหมวย ยิงหมัดเข้าไปครับโอ้โหเบิ้ลสองหมัดดึงหลบออกมา เอาละครับปลายยกแล้ว เดินใส่เข้าไปครับน้องหมวย เครื่องจะติดหรือยัง โอ้โหเอาละครับหมดยกครับ
เหนื่อยนะครับแล้วก็มาเสริมด้วยว่าไฟหน้านะครับไปต่อยที่ลพบุรีเพราะว่าโดยคุณทวีศักดิ์เผ่าบรรทูลนะครับในฐานะกรรมการผู้จัดการบริษัทป่าศักดิ์วิววันนี้นะครับขอบคุณทั้งสองท่านเลยทั้งท่านปรีชาแล้วก็คุณทวีศักดิ์ด้วยครับ และในวันนี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับว่า ยางแล้วก็นึกถึงนะครับยางโตโยไทยนี้แน่นอนที่สุดผู้จัดการผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับบริษัทตอสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายยางโตโยไทยยางเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับคุณ ปฏิภาณนะครับ อนันต์รัตนสุขนี่วันนี้ไม่ต้องห่วงเลยท่านเป็นเรียกว่าผู้นำเข้านะครับผู้นำเข้าผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทต่อสยามยางโตโยไทยด้วย
ขอบคุณเสียหนุ่ยด้วยครับกาแฟโบราณตรามังกรบิน วันนี้ส่งนักสั้นสนั่นเมืองนะครับ
ครับ
มาที่ มูลนิธิคุณปรีชาจตุรงค์เสรีกุลนะครับที่ลำลูกกาปทุมธานี
แล้วก็ขอบคุณคุณสิทธิชัยทองมีนะครับแชมพูสระผมกู๊ดแฮร์ครับ มาวันนี้มากันครับข้างนะครับครีมนวดผมด้วยนะครับเซรั่มดิโอแชมพูด้วยนะครับ
ติดตามชมกันต่อนะครับบนเวที มวยหญิง น้องหมวยกับน้องทรายครับ เกงสีแดงเป็นอดีตแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี ซี ครับ น้องทรายสาวบางระจันสิทธิ์ทำนองก็เป็นดาวรุ่งครับ พุ่งขึ้นมาครับ ก็ต่อยมวยไทยมาประมาณสักสามสิบกว่าไฟต์นะครับ
ครับ
วันนี้ได้โอกาสทาบชั้นนักชกรุ่นพี่ครับ
แม่น้องหมวยนี่ก็คงจะมองเห็นนักมวยหญิงรุ่นใหม่ๆเลยเพราะอย่างเปรียบวิไลนี่ไปโอลิมปิกอะไรอยากกลับมาชกบ้างอีกนะครับ ลุยอีกทีนึงครับ หมดยกครับ
ค่ะก็เรียนเชิญนะคะ ไปที่นะคะสวนลุมไนท์บาซ่าค่ะในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะชมมินิคอนเสิร์ตค่ะโตโน่แอนด์เดอะดัตนะคะเริ่มตั้งแต่สองทุ่มนะคะชมฟรีค่ะที่สวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกนะคะแล้วก็วันเสาร์ที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะมินิคอนเสิร์ตค่ะเบลสุพลนะคะเริ่มเวลาสองทุ่มเช่นเดียวกันค่ะนะคะวันนี้ก็มาชมมวยหญิง คุณนนท์นะคะ
ครับมันครับวันนี้มวยสนุกครับ
ค่ะ
แล้วก็
ขณะ
ข่าวดีๆของกอเกตโปรดักชั่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
นรสิงห์ก็คงจะมีข่าวดีเร็วนี้นะครับ ในการที่จะจะตัดเชือกหรือจะชิงแชมป์โลกนี่ก็ต้องติดตามนะครับรวมถึงรองเบอร์หนึ่งครับเทิดศักดิ์คุณอินซียิมจะล่าบัลลังก์โลกเป็นครั้งที่หกนะ
ฮะ
ดับเบิลยู บี โอ หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์
ในรุ่นจูเนียร์ไลเวท
ลิกูคันนอกกอเกตยิมก็จะชิง ดับเบิลยู บี โอ ที่ว่างหนึ่งร้อยห้าปอนด์ยี่สิบสิงหาคมนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
รวมไปถึงเพชรมณีก่อเกียรติยิมก็ตอนนี้ก็ล้าง อันดับสูงของสามสถาบันใหญ่นะครับคมพยัคฆ์ก็ขึ้นเบอร์สอง ดับเบิลยู บี เอ หนึ่งร้อยแปดปอนด์รวมไปถึง เอส พี น่าครับ
ครับ
ลอสเซลครับสองดาวรุ่งของฟิลิปปินส์ซึ่งอยู่ในแผนสร้างของกอเกตโปรดักชั่นครับก็ เรียกว่ากำลังไต่บันได
ต้องติดตามกันนะที่พลาดไม่ได้นะครับเพชรบางบอนนะครับ วันที่สี่ย้ำอีกทีนะครับ คืนวันที่วันที่ห้าเดี๋ยวคืนวันที่สี่นะครับทางช่อง สาม เอส ดี นี่แหละครับตีสามถ่ายทอดสดแล้วก็ถ่ายเทปรีรันอีกครั้งหนึ่ง สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีในวันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนอย่าพลาดนะครับเพชรบางบอนพ่อบัตเลอร์
ค่ะแล้วก็ในวันอาทิตย์นะคะที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะก็ ก่อเกียรตินะคะโปรดักชั่นก็จะจัดมวยค่ะที่สวนลุมไนท์บาซ่าค่ะตั้งแต่นะคะสามโมงเป็นต้นไปอ่ะคุณช้าง
ครับ ฮะ ก็มีสามารถเล็กนะครับแล้วก็โบเดมบึง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
มีมวยคาดเชือกด้วย
ฮะ
อ่ามีมวยไทยโลกด้วยนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับที่สวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกครับบ่ายสามเป็นต้นไป
ค่ะแล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีตลาดนัดนะคะทุกวันเลย
แล้วก็ห้ามพลาด ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
วันที่ห้ามิถุนายนนะครับช่องสามเอสดีทอดสดเพชรบางบอน พอบัตเลอร์ หมอวิวัฒน์ไปด้วยนะ
ต้องเป็นกำลังใจให้นะคุณช้างนะ
นะ ที่เมืองลิเวอร์พูลเลยนะครับ
คุณหมอวิวัฒน์จารุเพลเลิศครับนำทีมไปเลยไปโบกธงชาติไทยในสนามลิเวอร์พูล
ฮะ ไม่ แอนฟิลด์
<laughs> ครับแม่คุมเช้าคุมเย็นเลยหลานรักเพชรบางบอน
นะ
คุณหมอบอกว่าต้องเอาแชมป์ให้ได้นะครับแชมป์อินเตอร์ให้ได้ก่อนจะปูทางไปสู่แชมป์สถาบันใหญ่นะครับ
ครับ เรียกว่า
ค่ะ
ประกาศสักดาในถิ่นหงแดงในวันเถอะ
ครับ
นะฮะ
ค่ะมหกรรมมวยโลกนะคะมหากุศลคำที่มูลนิธิคุณปรีชาจตุรงค์เสรีกุลนะคะวันนี้ร่วมกับศึกปูนอินทรีค่ะก็ท่านก็จะได้ชมนะคะคู่มวยมันๆค่ะนะคะมีทั้งมวยสากลชายแล้วก็มวยสากลหญิงนะคะ
ก็ ก็เรียบร้อยนะครับกรรมการชูมือให้น้องหมวย คุณทีมชนะคะแนนไปนะครับ
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ comeback กลับมาได้สวยครับน้องหมวย
หายไปสี่ปีกลับมาก็แจ้งเกิดได้อย่างสวยงามนะครับ
ฮะ เดี๋ยวไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ